สวัสดีครับพี่ฝ้าย วันนี้ก็เลยมาให้เขาเล่าวิธีการหาข้อมูลวิธีการคัดเลือกหุ้นปันผล วิธีการเล่นปันผลเนี่ยเล่นหุ้นปันผลเนี่ยเล่นยังไง นะครับเชิญครับพี่ฝ้ายว่าอะไรครับ
โอเค วันนี้ฝ้ายก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกหุ้นปันผลนะคะ ที่ตัวฝ้ายเองใช้แล้วก็ใช้มาตลอดให้พี่เปียกนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักก่อนว่าหุ้นปันผลนะหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ามาจากไหน หุ้นปันผลนะคะ ก็คือบริษัทใช่ไหมคะ มีรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วอ่ะจะเกิดเป็นกำไรขาดทุนกำไรขาดทุนตรงนี้ค่ะ เขาจะไปรวมอยู่ที่กำไรสะสมหรือขาดทุนสะสม แล้วแต่งบของบริษัทนะคะ ทีนี้กำไรในปีนั้นนะคะเขาก็จะนำมาจัดสรรโดยแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่เขาจัดสรรนะคะ เขาก็จะนำไปวางแผนลงทุนหรือว่าจ่ายหนี้หรือว่าอาจจะเป็นการซื้อหุ้นคืน แต่ทีเนี้ยในส่วนที่เขายังไม่จัดสรรนะคะ เขาก็จะแบ่งออกมาให้ผู้ถือหุ้นเรียกว่าปันผล แต่ถ้าเกิดในเคสที่เขาขาดทุนในรอบบัญชีนั้น เขาก็จะนำกำไรสะสมอะค่ะที่มีอยู่มาแบ่งจ่ายแทน แต่ในกรณีที่กำไรสะสมยังต้องเป็นบวกเท่านั้นนะคะ ถึงจะจ่ายปันผลได้ ถ้าขาดทุนสะสมบริษัทจะไม่สามารถจ่ายปันผลได้ค่ะ ต่อมานะคะ แนวคิดของเราก็คือ เราจะมองหุ้นปันผลนะคะเป็นเหมือนการฝากธนาคาร ให้มองปันผลน่ะเป็นเหมือนดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่าย เพราะปันผลเนี่ยเขาจะจ่ายทุกๆปีละ2ครั้งคล้ายๆดอกเบี้ยเลย ทีนี้ถ้าเราฝากธนาคารเนี่ยผลตอบแทนนะคะมันจะอยู่ที่ประมาณ 0.25% ถึง 0.45% แล้วแต่ประเภทที่เราเลือกฝาก แต่หุ้นปันผลนะคะยิวของเขาอะที่เราสนใจอะจะคือ 5% ขึ้นไป แล้วหุ้นที่เราดูอะค่ะก็จะเป็นหุ้นพื้นฐาน ค่ะปันผลนะคะเหมาะกับใครบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คือคนที่อยากได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากธนาคาร อย่างที่ฝ้ายให้ดูสไลด์เมื่อกี้ไปนะคะ ต่อมานะคะก็คือเป็นคนที่ต้องการผลตอบแทนต่อปีสำหรับลงทุนประมาณ 5-10% ต่อปี แล้วก็เหมาะกับคนเกษียณอายุค่ะ เพราะว่าความเสี่ยงจะต่ำกว่า กับการเล่นหุ้นเร็วนะคะ ความเสี่ยงจะต่ำกว่า อันนี้ก็คือผู้ไม่ต้องการรับความเสี่ยงสูง อันสุดท้ายนะคะก็คือคนที่สามารถอดทนถือหุ้นได้นาน เพราะว่าหุ้นปันผลนะคะเขาก็จะจ่ายปีละ2ครั้งใช่ไหมคะ อย่างน้อยแล้วก็คือถือหุ้นประมาณปีหนึ่ง ต่อมานะคะ การสแกนหุ้นปันผลที่เราใช้นะคะ หุ้นที่เราจะเลือกนะคะ ก็คือเป็นหุ้นพื้นฐานที่อยู่ในชุด A และ B ของพี่เปียก แล้วเราก็จะดูประวัติการจ่ายปันผลนะคะ โดยฝ้ายจะใช้เฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังนะคะ แล้วก็จะดูผลประกอบการงบกำไรขาดทุนต่อด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็จะเลือกหุ้นปันผลที่ให้ผลตอบแทน 5% ต่อปีขึ้นไป จะเป็นลิสต์ที่สามารถเราจะซื้อในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็กำไรจากหุ้นปันผลเราเล่นแล้วกำไรมาจากไหนบ้าง ในส่วนแรกนะคะกำไรก็คือเงินปันผลที่เขาจ่ายปีละ2ครั้งหรือบางหุ้นอาจจะจ่ายครั้งหนึ่งนะคะ ก็แบ่งเป็นนะคะ2ช่วง ช่วงแรกต้นปีจะจ่ายประมาณกุมภาถึงพฤษภา ส่วนช่วงที่2ก็จะจ่ายช่วงสิงหาถึงตุลานะคะ ระยะเวลาการจ่ายเนี่ยแต่ละตัวจะแตกต่างกัน ก็สามารถดูได้จากประวัติของปีก่อนๆได้เลยค่ะ ในส่วนที่2นะคะก็คือกำไรจากการขายหุ้น ในเคสที่ว่าเราซื้อหุ้นปันผลมาแล้ว แต่ว่าราคาของหุ้นนะคะขึ้นไปเกิน 5% เราจะไม่รอรับปันผลค่ะ เราจะ take profit เลยทันที เพราะว่าเราถือว่าเราได้ปันผลไปแล้ว ทีนี้เมื่อขายมาแล้วอะค่ะ เราก็จะรอซื้อหุ้นตัวเดิมคืนก็ได้ หรือว่าเราจะไปดูหุ้นปันผลตัวใหม่ก็ได้ ที่ราคายังไม่ขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่า แล้วเราจะไปดูข้อมูลหุ้นปันผลของหุ้นนะคะ ย้อนหลังได้จากที่ไหนบ้าง ตัวแรกเลยนะคะง่ายสุดเลยก็คือเว็บของตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือว่าเว็บเซ็ต วิธีเข้านะคะ ก็ให้ลูกค้าไปที่เว็บได้เลย แล้วก็ search ชื่อหุ้นตรงขวามือด้านบนนะคะ ใส่ชื่อย่อหุ้นเข้าไป แล้วก็จะมาที่หน้าข้อมูลหลักทรัพย์นะคะ ให้เลือกข้อมูลสิทธิประโยชน์นะคะ แล้วก็จะโชว์ข้อมูลของปันผลนะคะ ให้สังเกตคำว่า XD นะคะ จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับปันผล แล้วก็จะบอกว่าจ่ายครั้งนี้เท่าไหร่นะคะ ในส่วนของเว็บตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เราสามารถย้อนหลังได้ดูได้มากสุดประมาณ 3 ปีแค่นั้นนะคะ ที่ที่2นะคะก็คือ Settrade นะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้ฟรีเหมือนกัน เข้าไปที่หน้า Settrade นะคะ search ชื่อหุ้นเหมือนกันเลยด้านบนนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลปันผลเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะดูได้มากที่สุดถึง 5 ปีค่ะ จะต่างกับจะมากกว่าเซ็ตค่ะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งที่ฝ้ายใช้ประจำแล้วก็แนะนำนะคะ อันนี้ก็คือมีข้อมูลครบเลย แต่ว่าอาจจะต้องมี user นะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สอบถามได้ที่มานะคะ ก็เข้าไปที่เว็บนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า Stock Focus นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า Rights and Benefit นะคะ แล้วก็เลือกชื่อหุ้นนะคะ แล้วก็เลือก XD ค่ะ ก็คือเป็นการสแกนว่าเราจะดูเฉพาะปันผลนะคะ อันนี้ข้อมูลเขาจะเยอะค่ะ ข้อมูลเขาจะให้ตั้งแต่หุ้นเข้าตลาดเลย ก็สามารถดูย้อนได้ ส่วนจะเล่นหุ้นปันผลเนี่ย เราต้องรู้จักไทม์ไลน์อะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือวันซื้อหุ้นค่ะ วันที่เราซื้อหุ้นเราได้ยิวปันผลมาแล้วว่าเราสนใจตัวนี้เรามาหาจังหวะซื้อ พอเราซื้อได้แล้วเนี่ย เราต้องถือหุ้นไปจนถึงวัน XD นะคะ เราถึงจะได้ปันผล หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถ้าเกิด XD มาแล้วเนี่ย เราก็สามารถขายหุ้นได้ค่ะ ถือว่าเราได้สิทธิ์รับปันผลไปแล้ว ในเคสที่ราคาหุ้นขึ้นนะคะ ก็จะได้ทั้งกำไรจากราคาแล้วก็ปันผลด้วย แล้วปันผลนะคะ บริษัทเขาจะจ่ายเข้าบัญชีให้ลูกค้าอัตโนมัตินะคะ ตามวันจ่ายที่เขากำหนด วิธีการคำนวณผลตอบแทนค่ะอันที่ฝ้ายบอกไปว่า 5% 10% เนี่ยคำนวณจากไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก็สูตรการคำนวณนะคะไม่ยากนะคะ ผลตอบแทนเท่ากับเงินปันผลต่อปีนะคะ หารด้วยราคาแล้วก็คูณด้วย 100 เพื่อเป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่นหุ้น LH นะคะ หรือ Land and House ประวัติของเขาเนี่ยเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีจะอยู่ที่ 68 สตางค์นะคะ ต่อหุ้น ราคาตลาดประมาณ 8.15 นะคะ หรือ 8 บาท 15 สตางค์นะคะ เมื่อคิดผลตอบแทนแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 8.34% นะคะอันนี้ถ้าเราสนใจนะคะ เราก็หาจังหวะซื้อหุ้น เราก็ถือไปได้เลย ถือรอจะถือรอจ่ายปันผลหรือว่า ราคาขึ้นมาจะขายก่อน อันนี้ก็อยู่ที่สถานการณ์นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะให้ดู 10 อันดับของหุ้นชุด A นะคะ ก็คือชุด A จะเป็นชุดหุ้นที่เราจะเลือกเล่นปันผลนะคะ อันนี้เป็นราคาของวันที่ 4 มิถุนายนนะคะ ก็ อันตัวแรกเลยนะคะ ที่จ่ายสูงสุดนะตอนนี้ก็คือจะเป็น BBL นะคะอาจจะอยู่ที่ 5.34% ค่ะ ลองมาจะเป็นท็อปนะคะ 5.21 ค่ะฝ้ายจะพาไปดูปันผลเทียบกับกำไรสุทธินะคะ BBL ค่ะเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เขาจะจ่ายปันผลอยู่ที่6บาท50 มาตลอดเลย เมื่อเรามองกำไรสุทธิอะค่ะกำไรสุทธิเขาก็จะอยู่ประมาณ 30,000 ล้าน 30,000 ล้านนะคะ คงที่ประมาณ 4 ปี จะมีแค่ปีที่แล้วค่ะ ที่งบเขามาอยู่ที่ 17,000 ล้านนะคะ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยอะค่ะ เขาประกาศจ่ายปันผลขึ้นปีหลังอะค่ะทำให้ปันผลนะคะลดลงมาเหลือประมาณ 5 บาท แต่ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ ต่อมาตัวที่ 2 นะคะก็คือ TOP นะคะ TOP ก็คือเหมือนกันค่ะ เราจะเห็นเลยว่าแนวโน้มกำไรกับปันผลนะคะ เขาจะสอดคล้องกันนะคะ แต่บางทีอาจจะไม่ได้ตรงปีเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าหุ้นปันผลเวลาเขาจ่ายเนี่ย เขาจะดูผลประกอบการของก่อนหน้า อย่างเช่น ของต้นปีก็จะจ่ายครึ่งปีหลัง ของครึ่งปีหลังก็จะไปจ่ายต้นปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆค่ะ ต่อมานะคะเป็นหุ้นชุด B นะคะ หุ้นชุด B ตอนนี้ที่สูงสุดเลยก็จะเป็น JETIF นะคะ อยู่ที่ 9.42% รองลงมาก็จะเป็น Land and House นะคะ อันนี้ฝ้ายยกตัวอย่างของ Land and House มาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นแนวโน้มกำไรกับปันผลเขาก็จะสอดคล้องกันประมาณนี้ แล้วก็เป็นทิสโก้ค่ะ ทิสโก้ก็เหมือนกัน แนวโน้มกำไรเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆ ก็มีการจ่ายปันผลที่มากขึ้นตามกำไรนะคะ แต่ทิสโก้เนี่ยจะต่างจากหุ้นก่อนหน้าค่ะ เขาจะจ่ายแค่ปีละครั้งประมาณช่วงเดือน 5 ค่ะ เดือนพฤษภา สุดท้ายนะคะก็คือสำหรับคนที่สนใจหุ้นปันผลนะคะ หัวใจสำคัญเลยก็คือเราจะดูที่ยิวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือต้นทุนของเรานะคะ การซื้อนะคะ แนะนำให้ซื้อตอนที่ราคาตกแรงๆ เพราะว่ายิ่งราคาลดลงนะคะ เราจะยิ่งได้ปันผลที่มากขึ้นค่ะ แล้วก็การซื้อนะคะ แนะนำให้แบ่งไม้นะคะ เป็น 2-3 ไม้ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นไม้ 2 กับไม้ 3 ก็แนะนำให้ห่างจากไม้ก่อนหน้านะคะ ประมาณ 10% หรือว่าท่านไหนนะคะ ก็สามารถปรึกษามาให้ช่วยดูแนวรับอีกทีนึงก็ได้ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นแนะนำหุ้นปันผลคร่าวๆค่ะ หวังว่าทุกคนจะนำวิธีนี้ไปเลือกหุ้นปันผลให้ตัวเองได้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่เปี๊ยก
โอเคขอบคุณมากพี่สรุปนะ ปันผลที่เราแนะนำให้ลูกค้าซื้อก็คือหุ้นชุด
ค่ะ
A กับหุ้นชุด B
ใช่ค่ะ
หุ้นชุด A เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลเกือบทุกตัว ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อัตรา
ถูกต้องค่ะ
อยู่ประมาณ 3-4% เนี่ยยิ่งตอนตลาดตกแรงๆเนี่ยผลตอบแทนก็ยิ่งสูงถูกไหม
ใช่ จะยิ่งสูงแล้วก็จะเด่นเกือบทุกตัวเลยค่ะ ช่วงตลาดตกแรงๆ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้จะซื้อหุ้นอะไรในหุ้นปันผลเนี่ย เวลาตลาดตกแรงๆเนี่ยก็เอาหุ้นชุด A มาดูส่วนใหญ่มันก็จะอยู่หุ้นธนาคาร เป็นแบงก์กรุงเทพเป็น SCB ของแบงก์เป็น Advance ของ สื่อสารเป็นท็อปเป็น PTGC เป็นปตท. เป็นปูนใหญ่ มันซื้อได้ตัวไหนก็ได้ที่ลงแรงก็ซื้อตัวนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อีกชุดหนึ่งขอเป็นหุ้นชุด B สิ่งที่ คนที่เล่นปันผล ต้องจำเลยนะก็คือจำตารางหุ้นชุด A เมื่อสักครู่เนี้ย กับจำตารางหุ้นชุด B อันเนี้ย
ใช่ ถ้าลูกค้าจะได้อัปเดตตลอดอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเวลาที่ผมเล่นหุ้นปันผลจะอยู่ในนี้นะครับใน DIP ใน Land and House KKP Tisco จุดปกติจะอยู่ในกรอบๆประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
พี่ฝ้ายจะติดต่อเปิดบัญชีกับพี่ฝ้ายที่ไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะ ที่เบอร์ 0850996595 ค่ะ หรือจะไลน์มาก็ได้ค่ะ ฝ้าย.ศิรินค่ะ หรือว่าสแกน QR code ด้านล่างได้เลยค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับฝ้ายเจอกันในคลิปต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เปียก